อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานโปรแกรม Server Status Checker นะครับอ่าก่อนที่เราจะสาธิตการใช้งานเรามาทำความเข้าใจการทำงานของโปรแกรมกันก่อนนะครับ Server Status Checker เป็นโปรแกรมที่จะทำหน้าที่เช็คสถานะของเซิร์ฟเวอร์ของเราและแสดงสถานะให้ผู้ใช้ทราบตลอดเวลาที่มีการทำงาน และจะคอยทำการแจ้งเตือนให้ผู้ใช้ทราบในทันทีที่มีการ downtime ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ผ่านทาง ยู ไอ ของระบบแล้วก็อีเมลนะครับ ส่วนฟังก์ชันย่อยอื่นๆ นี่จะขอขออธิบายในภายหลังนะครับอ่าตอนนี้เรามาดูหน้าแรกของโปรแกรมกันก่อนนะครับ หน้าแรกหรือส่วนแรกที่ผู้ใช้งานทุกคนจะเห็นก่อนเข้าไปใช้งานโปรแกรมก็จะเป็นหน้าล็อกอินนะครับ ซึ่งจะมีช่องให้กรอก username และ password ในกรณีที่เป็นผู้ใช้ใหม่เราก็สามารถสมัครได้โดยกดที่ปุ่ม register ครับ ซึ่งในปุ่ม register ก็จะมีให้กรอก username password ยืนยัน password แล้วก็อีเมลนะครับ อันนี้เรามาลองสมัครกันดูนะครับเมื่อเรากรอกเสร็จแล้วเราให้เรากด submit นะครับ แต่ถ้าเราต้องการกรอกใหม่ก็คือให้กดปุ่ม reset นะครับ แล้วกดตกลงนะครับเมื่อเรามี Account แล้วหรือว่าเราสมัครเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถใช้ Account ในการที่จะเข้าสู่ระบบได้นะครับถ้าในกรณีที่ผู้ใช้งานที่มี Account อยู่ในระบบอยู่แล้วลืม password เราก็สามารถขอ password ได้กับทางระบบ โดยกดที่ปุ่ม forgot lost password นะครับอลองดูนะครับ คือกดเข้าไปแล้วก็คือจะให้เรากรอก username ที่เรามีแล้วก็อีเมลที่เราใช้สมัครกับทางระบบนะครับต่อไปเราก็จะเข้าสู่ระบบนะครับหลังจากที่เราได้ล็อกอินเข้ามาแล้วเราก็จะเจอกับในส่วนของหน้า Status นะครับ ซึ่งหน้านี้โดยหลักๆแล้วจะเป็นหน้าที่ใช้แสดงสถานะของเซิร์ฟเวอร์นะครับเรามาดูในส่วนแรกของหน้านี้กันเลยนะครับในส่วนแรกนี้จะเป็นการแสดงชื่อ Account นะครับ ว่า Account ของเราเนี่ยชื่ออะไร แล้วก็มี Time Check ว่าเช็คเวลาอะไร แล้วก็ Day Check วันไหนบ้างนะครับ Time check และ Day check เนี่ยจะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะทำการเช็คสถานะ ในช่วงเวลาใดบ้าง ซึ่งเราสามารถกำหนดส่วนนี้ได้ใน ปุ่มเฟืองด้านขวามือของเรานะครับเดี๋ยวลองกดเข้าไปดูนะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วเราก็จะเจอกับ Dialog ขึ้นมานะครับ ซึ่ง จะมีให้เลือกว่า Day เนี่ยคือเราจะกำหนดวันครับที่ว่าจะให้ระบบเนี่ยเช็ค ไอ พี ของเราเนี่ยวันไหนบ้างนะครับ จากนั้นก็จะเป็นเวลานะครับ ช่วงเวลาที่เริ่มเช็คก็คือเช็คช่วงเวลาใดบ้าง ครับ แล้วก็ช่วงเวลาที่หยุดเช็ค ช่วงไหนบ้างครับ ถ้าเราเลือกเสร็จแล้วให้เรากดปุ่ม Save นะครับ หรือต้องการ รีค่าเริ่มต้นก็ให้กดปุ่ม Reset นะครับครับ อ่าครับนั่นก็จะเปลี่ยนนะครับ อ่าต่อมาก็จะเป็นในปุ่มของ อ่า Update Status Manual นะครับ ซึ่งปุ่มนี้จะเป็นปุ่มที่ให้ผู้ใช้เนี่ยรีหน้า Status ด้วยตัวเอง ในกรณีที่อยากทราบสถานะของเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้นะครับ โดยทันทีที่ไม่ต้องรอให้ระบบเนี่ย auto re นะครับ ให้กดปุ่มนี้อ่านะครับ อ่าในส่วนต่อมาก็จะเป็น ส่วนของการแสดงสถานะเซิร์ฟเวอร์เรามาดูรายละเอียดอ่าข้างในก่อนนะครับ ตัวปุ่มสไลด์ข้างหน้านี้นะครับ จะเป็นปุ่มที่กำหนดว่าจะเปิด หรือจะปิด ให้โปรแกรมเช็คสถานะ ไอ พี และพอร์ตนั้นหรือเปล่านะครับ ซึ่งต่อมา ก็จะเป็นการแสดงรายละเอียดของพอร์ตนะครับ แล้วก็ใช้ แล้วก็สถานะนะครับ ซึ่งสถานะเนี่ยนะครับจะมีอยู่ด้วยกันอ่าสี่อย่างนะครับ ก็คืออันแรกนี่คืออ่าเป็น close คือ จะแสดงก็ต่อเมื่อเราปิดไม่ให้เช็คนะครับอ่าอย่างนี้นะครับ สังเกตได้ว่าเป็นโค้ดก็ปุ่มสไลด์ของเราเนี่ย ก็จะเลื่อนไปทาง off นะครับ อ่าสถานะต่อมาก็เป็นออฟไลน์นะครับ เซิร์ฟเวอร์ ก็คือจะแสดงว่าเซิร์ฟเวอร์ตอนเนี้ย มีการ downtime อยู่ก็จะขึ้นสถานะออฟไลน์ครับ อ่าต่อมาเป็นสถานะออนไลน์นะครับ ก็จะแสดงว่า เซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยกำลังออนไลน์อยู่นะครับ แล้วส่วนสถานะที่สี่จะเป็นสถานะ checking นะครับ คือ จะเป็นสถานะที่จะปรากฏก็ต่อเมื่อ เราได้ทำการเพิ่ม ไอ พี เข้ามาในระบบใหม่ แล้วก็ระบบก็กำลังทำการเช็คอยู่นะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ เราก็จะเจอกับ ปุ่ม add นะครับ จะมีไว้เพิ่ม ไอ พี ของเซิร์ฟเวอร์เข้าไปในระบบเพื่อทำการเช็คสถานะ เมื่อเรากดเข้าไปนะครับ เราก็จะเจอกับ Dialog ซึ่งในนั้นก็จะมีช่อง ให้กรอกอ่า ไอ พี address แล้วก็พอร์ตนะครับ แล้วเราก็จะเห็นอ่า list ข้างๆครับ ในกรณีที่มีการ add ไอ พี เซิร์ฟเวอร์นั้นเข้าไปในระบบมีอยู่แล้วนะครับ เราก็เลือกตรงนี้โดยที่เราไม่ต้องกรอกนะครับอ่าสมมุติว่าตอนนี้ผมเลือกเป็น แปดจุดแปดจุดแปด ของ Google นะครับ แล้วผมก็จะเลือกพอร์ตนะครับ แล้วจากนั้นผมก็จะเลือก type อ่าระบบก็ทำการ fix เอาไว้นะครับว่าถ้าเราเลือกพอร์ตเนี่ยนะครับ เราต้องมี type เป็น MySQL เท่านั้นนะครับ การเลือก type เป็น MySQL นะครับ แล้วก็เป็นถัดมาก็เป็น list ของการเช็ค delay check ครับ delay check ในที่นี้ก็คือเวลาที่มีการ downtime เนี่ย เราจะให้มัน delay หรือว่าหยุดไว้สักพักหนึ่งก่อนที่จะเช็คอีกรอบหนึ่งเพื่อให้แน่ใจว่ามัน downtime จริงๆนะครับ ตัวนี้จะตั้งไว้ที่ สิบ วินาทีนะครับเมื่อเรากรอกเสร็จแล้วก็ให้เรากด submit นะครับ แต่ถ้าอยากกรอกใหม่ก็ให้กด reset นะครับเรากด submit ปึ๊บ มันก็จะมี ไอ พี ใหม่ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ยังปิดอยู่นะครับอ่าครับอ่าอีกปุ่มหนึ่งที่อยู่ข้างๆปุ่ม add ก็จะเป็นปุ่มอ่า delete นะครับอ่าปุ่มนี้จะมีไว้เพื่อลบ ไอ พี และพอร์ตที่ไม่ต้องการเนี่ยลองกดเข้าไปดูนะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วก็จะขึ้น dialog นะครับ เราก็จะเจอกับช่อง search ช่องแรก search เพื่อหาพอร์ตหรือ ไอ พี นั้นนะครับ สมมุติว่าจะหาพอร์ต ห้าสิบสาม นะครับ เราก็จะเจอพอร์ต ห้าสิบสาม นะครับอ่าเมื่อเรากดเลือกที่พอร์ตนี้ก็คือจะแสดงว่าเราเลือกพอร์ตนี้แล้วเราก็จะลบพอร์ตนี้นะครับ แล้วให้กด delete ไปนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการให้กด reset นะครับเรากด delete ไปนะครับอ่าจะเห็นได้ว่าพอร์ต ห้าสิบสาม นี้ที่เรา add ไว้ตั้งแต่แรกก็จะหายไปนะครับอ่าหน้า status นี้จัดได้ว่าเป็นหน้าที่สำคัญที่สุดนะครับ เพราะจะมีการแจ้งเตือนผ่านโปรแกรมจากหน้านี้ต่อไปก็จะเป็นการสาธิตในกรณีที่เกิด downtime แล้วโปรแกรมทำการแจ้งเตือนผ่านทางระบบ ยู ไอ ของโปรแกรม แล้วก็ส่งเมลไปแจ้งให้ผู้ใช้ทราบอีกทีนะครับ เราจะมาลองสาธิตการ downtime นะครับอ่าครับ เมื่อมีการ downtime นะครับ ระบบก็จะทำการแสดง pop-up ขึ้นมาว่ามี ไอ พี นี้พอร์ตนี้นะครับ downtime ในเวลาดังกล่าวนะครับนะครับอ่าแล้วเราก็จะได้ยินเสียงการแจ้งเตือนนะครับอ่าซึ่งเมื่อเรารับทราบแล้วนะครับ เราก็ทำการกดปุ่มโอเคนะครับ เมื่อรับทราบแล้วว่า ไอ พี กับพอร์ตเนี่ยนะครับมัน downtime นะครับอ่าเสร็จแล้วนะครับอ่าต่อมาเราก็มาดูในส่วนของแถบเมนูการ ping นะครับอ่าในส่วนของฟังก์ชันการ ping นี้นะครับ จะทำหน้าที่ ping ไอ พี ที่เราต้องการเพื่อเช็คดูว่าเราสามารถเข้าถึง ไอ พี Server นั้นได้หรือไม่ในช่วงเวลานี้นะครับ โดยจะมีช่องให้กรอก ไอ พี นะครับ แล้วก็จะมี list ไอ พี ข้างๆนะครับ สมมุติว่าตอนนี้ผมเลือกเป็น แปดจุดแปด ที่มีอยู่ในระบบนะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม submit นะครับ แล้วรอสักครู่ ระบบก็ทำการ ping ไปหา เซิร์ฟเวอร์ หมายเลข ไอ พี แปดจุดแปดจุดแปด นะครับนะครับ ต่อมาเราก็มาดูในแท็บเมนูต่อไปเลยนะครับ ต่อมานี่ครับจะเป็นในส่วนของแท็บเมนู History ครับ ฟังก์ชัน History นะครับ ซึ่งหน้านี้จะมีไว้เพื่อเรียกดูข้อมูลของ ไอ พี ที่เกิดการ downtime แล้วก็มีการแสดงกราฟการ downtime ในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ เรามาดูในส่วนแรก กันเลยนะครับ ในส่วนของ ไอ พี กับพอร์ตในหน้านี้นะครับ ก่อนที่เราจะเรียกดูข้อมูลการ downtime ได้นะครับ เราต้องทำการกรอก ไอ พี และพอร์ตนะครับ ทำการเลือก ไอ พี นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเลือกกันดูนะครับ เลือก ไอ พี แปดจุดแปด นะครับ แล้วก็เมื่อกี้เราปิด แปดสิบ ไปนะครับ เราเลือกพอร์ต แปดสิบ นะครับ ดังนั้นต่อมา เราก็มาดูในส่วนของ downtime แล้วก็ Export ไฟล์นะครับ ซึ่งจะมีให้เราเลือกอ วันที่เริ่มต้น แล้วก็เวลาเริ่มต้น วันที่ที่หยุดแล้วก็เวลาที่หยุดนะครับ ให้เรากรอกนะ เป็นวันที่สิบนี้นะครับ เวลาศูนย์นะครับ ก็สิบ ยี่สิบสามจุดห้าเก้านะครับ เมื่อเรากรอกเสร็จแล้วก็ลอง ให้เรากดปุ่มมา downtime นะครับ เราก็จะเห็นว่าพอร์ต แปดสิบ นะครับ ไอ พี แปดสิบแปด นี่คือมีการ downtime ไปเมื่อ อ่า สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสองนาทีที่แล้วนะครับ ถ้าเรากลับไปหน้าเดิมให้เรากดปุ่มลูกศรข้างบนด้านซ้ายมือนะครับ ในปุ่มที่อยู่ข้างๆกับปุ่ม downtime ก็จะเป็นปุ่ม อ่า export file นะครับ ซึ่งปุ่มนี้จะทำหน้าที่ในการ ส่ง log ไฟล์ที่อยู่ในรูปแบบของ text file นะครับ ไปให้กับอีเมลของผู้ใช้โดยตรงนะครับ เราลองกดดูนะครับปึ๊บ แล้วกด submit นะครับ ระบบก็ทำการ export ไปให้กับอีเมล ที่เราได้ทำการสมัครเอาไว้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ นะครับ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของกราฟนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน สามรูปแบบนะครับ กราฟ รูปแบบแรกก็จะเป็นรูปแบบกราฟเดือน เอ้ย กราฟวันนะครับ กราฟหนึ่งวัน แล้วเรามาดูกราฟหนึ่งวันนะครับ ที่สิบ อ่า เมื่อเรากรอกเสร็จแล้วให้เรากดปุ่มกราฟตรงนี้นะครับ ก็จะเจอช่วงเวลานะครับ ซึ่งกราฟหนึ่งวันเนี่ยจะมีช่วงเวลาที่กว้างพอสมควรนะครับ ก็คือจะมีช่วงแต่เที่ยงคืนถึง ยี่สิบสามนาฬิกานะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดของเวลาที่ downtime นะครับ ไอ พี port นะครับ ก็คือนี้เมื่อกี้เพิ่งปิดไป ก็จะมีตอนบ่ายสองทีหนึ่งนะครับ ต่อมามาดูกราฟหนึ่งสัปดาห์หรือเจ็ดวันนะครับ เจ็ดวันสิบ อ่ากราฟเจ็ดวันก็จะมี curve เป็นวันนะครับ ก็คือตั้งแต่เริ่มวันแรก แล้วก็นับไปอีกเจ็ดวันนะครับ อ่า อย่างว่าวันที่สิบวันนี้ downtime เป็นหนึ่งครั้งนะครับ อ่า ต่อมาก็จะเป็นกราฟหนึ่งเดือนนะครับ อ่า เดือนนี้ก็เดือนสิบสอง ก็จะกดกราฟ ส่วนกราฟหนึ่งเดือนก็คือ curve ก็จะค่อนข้างจะแคบลงมานะครับ ก็จะเป็นนับแค่ว่าวันไหนบ้างที่ down นะครับ ก็คือมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ก็คือวันนี้เป็นวันพุธก็เจอวันพุธ downtime หนึ่งครั้ง port แปดสิบนะครับ อ่า ต่อมาเราก็มาดูในส่วนของแถบเมนู Setting นะครับ โดยส่วนนี้นะครับจะเป็นการตั้งค่า ไม่ว่าจะเป็นอีเมลหรือว่า password ต่างๆ ซึ่งเราจะมาดูในส่วนแรกของหน้านี้กันเลยนะครับ ในส่วนของอีเมล and password นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะแก้อีเมล แล้วก็กำหนดของส่วนของการส่งอีเมลในกรณีกรณีที่ว่ามีการ downtime ครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเลือกที่ส่วนนี้ได้ว่าเราจะทำการส่งอีเมลไปหรือว่าไม่ต้องส่งนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็น password นะครับ ซึ่งเราสามารถแก้ได้นะครับ ว่าเราจะเปลี่ยน password ใหม่เป็นอะไรบ้างนะครับ อ่า แล้วมาดูในส่วนต่อมาจะเป็นส่วนของธีมนะครับ ซึ่งในส่วนนี้จะเป็นการเลือกธีมของโปรแกรมนะครับ ซึ่งสามารถเลือกได้ทั้งหมด อ่า เก้า ธีมนะครับ นี่ผมขอเลือกธีมที่หกครับ ทีมที่หก อ่า ในส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Sound Alert นะครับ ซึ่งเป็นเสียงของการแจ้งเตือนนะครับ ซึ่ง Sound Alert เนี่ยจะมีให้เลือกในระบบด้วยกัน เก้า เสียงนะครับ สามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็มี อ่า Sound on Off ซึ่งตัวนี้นะครับ เวลาที่มีการ alert เนี่ยจะให้เสียงดังหรือเปล่า หรือว่าจะปิดเสียงไว้ให้ขึ้นแค่ pop up เฉยๆก็ได้นะครับ แล้วก็มีส่วนของ volume นะครับ ครับ ครับอ่าเมื่อเราเลือกเสร็จแล้วให้เรากดปุ่ม Save นะครับ แต่ถ้าไม่ต้องการให้กด Reset นะครับ ครับ เลือกทีมที่หกแล้วกด Save อ่าครับ ทีมที่หก อ่าแถบเมนูสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของแท็บเครดิตนะครับ ผู้จัดทำระบบนะครับ อ่าผมขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ